เปล่าวิ่งวิ่งนั่งสารมากเลย วิ่งซ้ายวิ่งขวา
แรงนะ
สนุกนะ เมื่อกี้เล่นใช้แรง อันนี้เล่นใช้ความคิด อันนี้ใช้แรงจริงเล่นแรงอย่างเดียว
ไม่ไหวแล้ว ร้อนอ่ะ
เฮ้ย
ร้อน ร้อนเป็นทำให้เหนื่อย
แรง
20 ปีแล้วนะ
นะ
ก้าวเครื่องเลย24 ชั่วโมง
ได้ได้
แม่
อะไรอ่ะขอเครดิตผมเลย
ขายังเจ็บอยู่ไหมอ๋อครับวิ่งก็ยังเจ็บอยู่ไหม เจ็บตอนถอยครับ ตอนสไลด์ครับ
ระวังนะพี่ออฟระวัง
ตอนสไลด์
แต่มันไม่บวมเลยใช่ไหม
ยังไม่น่า
มันก็รับน้ำหนักเวลา
แค่มันต้องรับสองข้าง
ต้องไม่เล่นขอดสอง
ฮะ
ต้องไม่เล่นขอดสอง
ได้เล่นทุกคอร์ดแหละ
เดี๋ยวประวัติศาสตร์ซ้ำรอย
พี่ออฟอย่ากระโดดอ่ะกระโดดตบไม่ได้
ตอนนี้ท่าเธอเพี้ยนหมดแล้วอ่ะ
ท่าพี่โอ้โหขนาดท่าเพี้ยนนะเล่นเก่งขนาดนี้
ยืน ยืนตีอย่างเดียว
มันต้องทิ้งน้ำหนักข้างนี้ ตบเปิดเป่าหัวไงเดี๋ยวนี้
โอ้ยังเก่งอยู่พี่อ๊อฟ ยังอยากใช้ได้ โอ้ข้อมือก็ดี
เอาละสิเอาละสิ
ไปนะครับสวัสดีครับ
ไปข้าง
ดีนะ สูสีใครจะชนะเนี่ย ใครชนะเหรอ
อะไร ข้างนี้
คนนี้เหรอ
ข้างใหญ่
ใหญ่คู่แรกไม่ได้วิ่งเลย ใหญ่ พี่โจ๊ก เราตามก็ตีได้วิ่ง
ยืนไง
ถอยแล้วออกไปเข้าไม่ได้ เอาละ
ไปละ
น่ะมันจะดึงแบบนี้
ไปแล้ว
ใหญ่สู้ๆใหญ่ ออก
อ๋อเก่งมาก
ลูกมันไม่ค่อยวิ่งอ่ะ
ใช่ลูกมันหยุดก่อนจังหวะที่เราจะตีอ่ะลูกมันหยุดแล้วมันต้องใช้ข้อมือเยอะใช้พลังเยอะอ่ะ
เออดูจังหวะที่หาย มันหยุด
พอเปลี่ยนเป็นหลิงเหมยอะพุ่งปี๊ดแล้วออกเลย
วิ่งหายเลยวิ่งหงายท้องเลย
ตีออกตีออก
เขาฟาดมาก็ยังหงายท้อง
ปักไม่ถูกเลย
ปักไม่เสร็จ
น้องเกดนี่มันดีกว่านี้อีกนิด ไปเจอไอ้สองคนนั้นตีไม่ออกเลย
ใครไอ้คือ
ไอ้ที่ไอ้เดียวมา ไอ้โค้ผู้ชายผู้หญิง
ไม่ใช่ตีไม่ออกครับ
ไม่ได้
ตีสู้ไม่ได้
ที่ดูไม่ได้เลยอะ
เขาเยาวชนทีมชาตินะครับ
เออคนละมือเลยนะ
ทั้งคู่เลย นั่นเขายังไม่เอาเต็มที่นะเขายังแบบ
เหมือนเขายืนแจก
ใช่เขาเฉย
ช่วยน็อกให้ ช่วยน็อกให้
ผมก็วิ่งหัวทิ่มหัวตำให้เพื่อไม่ทัน
ออฟเล่นด้วยเหรอ
ถ้าผมคู่ใหญ่ไงแข่งก็เจอคู่นั้นแหละ
แล้วแต่ลูกเสิร์ฟเป็นไงแพ้ลูกเสิร์ฟก็แย่แล้ว
ทำไมออฟไม่ลงอ่ะ
นะ
ทำไมลงผู้ใหญ่
ออฟผู้ใหญ่
ผมลงผมคู่ใหญ่ไงครับ
ก็เห็นน็อตอะไรวิ่ง
อ๋ออันนั้นไม่ได้แข่งอันนั้นคือจับมือเล่น แต่ตอนแข่งอะใหญ่คู่ผมก็เจอคู่นั้นแหละ
ไหวไหม
เซตแรกพอสูสีหน่อยเซตสองขาดเลย
เขารู้ทางเราแล้ว
แต่ก็ 10กว่าเหมือนกัน
เขารู้ทาง
ใช่ น็อตใหญ่ก็แพ้ขาดเลย
ถามเลยเห็นมันวิ่งกันแล้ว แล้วส่งคลิปมาดูไหวไม่ได้ ขนาดน็อกนะ ขนาดมันวิ่งเร็วๆยังไม่ทันเลยอ่ะ
ไอ้น็อตมันไม่ค่อยสู้
ไม่สู้ใช่ไหม ใจมันฝ่อใช่ไหม
ใช่
พอใจฝ่อนี่ไปแล้ว ใหญ่จริงไหม
บอกแล้วให้กินมาก้า
ตุ้มอ่ะ70แล้วอ่ะ เก่งมากเลยอ่ะ ไปเล่นกับเขาอ่ะ
พี่โจ๊กกับเอานัดนะ
65ก็เก่งแล้วแต่70 70นี่ถือว่าเล่นหนัก
ไปพี่ใหญ่
ปั้นตาย
ซื้อกระเป๋านี้มาเมื่อวาน
ไหมคะ
แฟนผมบอกว่า ซื้ออันเบลเลอร์ ที่บ้านมีเยอะแยะ
ไม่พอ
แกชอบ 75อะไร
แล้วอันนี้อะไรอลูมิเนียม
4.7จะบ้าเลย4.7
หมดนะพี่ มาเล่นแบดอะหมด
มาตอนหน้ามึง
พี่ใหญ่สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณหมูเฮ้ย อันนี้มาได้
ไปจีนพี่
ไปกินมา
แล้วก็ติดหวัดอีกอาทิตย์นึงก็เลยยาว
เออ
ตามเมีย เมียเที่ยวเก่งตามเมียเดี๋ยวตุจีนนี่รัสเซียอีกบอกโอ้โห
รัสเซีย
ไอ้เมียนี่มันเที่ยวเก่งจริงๆนะ ก็จนเที่ยวจนทะเลาะพี่ผมมันมีถึงญี่ปุ่นสองรอบผมบอกไม่ไปรัสเซียผมขอสึกแล้วนะ ไปเซี่ยงไฮ้เขาบอกเลขตัวเดียวอะไรแม่งเลขตัวเดียวกลัวแต่ที่เสร็จก็พอลองจอนไม่ต้องที่ไหนได้ไปเที่ยว
อุ้ยไม่ได้
จีนมันหนาวแบบ
แล้วไปเที่ยวดิสนีย์อยู่ตั้งแต่เช้ายัน3-4 ทุ่มบอกโอ้โหพี่ทำข้อเลย
จีนมัน หนาวเยือก
แฟนก็ชอบเที่ยว
อ๋อ
เที่ยวก็ไม่ไหวพี่แบบ ปีนี้สี่ทริปแล้วนะพี่
เชื่อไปโทรว่ามีแรง
เขามีแรงแต่เราไม่มีแรง
เราไม่มีแรง
แล้วปล่อยเขาไปไม่ได้
เย็นจนเกาขึ้นนั่นไปเดิน
ปล่อยไม่ได้
ไม่อยากให้ไปด้วย
เขาไม่เขาเอาเราไปด้วยไงครับเขาใช้เรือเป็น
ไปช่วยยกกระเป๋าไง
ไม่เขาเอากระเป๋าผมไปสมมติเขาให้20 กิโลของเขา21ของผมมาต้อง16 17ออยสมพลไปสมพล13พี่คิดดูดิ
เอาไปแชร์กระเป๋า
แชร์สามกระเป๋าอะของมันน่ะโอ้โห
พี่ดิวก็พอใช่ไหมคะ
อะไรนะวันละสองชุดบอกโอ้โห บอกนี่ถ้าเขาแม่ว่าไม่ถ่ายรูปเธอมาไม่ฉันไม่มาเด็ดขาด
รัสเซียช่วงนี้ยังหิมะมั้งคะ
หิมะเห็นเขาบอกคนไปเพิ่งกลับแต่ผมว่าไม่เห็นเขาจะไปล่าแสงเหนือแต่คนที่ไปเขาบอกว่ามันต้องเป็นข้างแรมแต่ตอนผมไปข้างขึ้นเขาบอกข้างขึ้นโอกาสเห็นน้อยมาก
ทำไมต้องข้างแรง
โดนทัวร์หลอกโดนทัวร์หลอกอ่ะ เขาซื้อไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วมันซื้อจนทัวร์ทับกัน ตอนไปจอร์เจียแม่งไปทับกับชิงเต่ามันยกเลิกชิงเต่าดีเขาให้ตังค์คืนบอกมึงบ้าไปแล้ว
แล้วจอร์เจียดีไหมคะ
ถามว่าดีไหมสวยแต่ว่า service โรงแรมแม่งโคตรห่วยตั้งแต่เที่ยวมาในชีวิตโรงแรมจอร์เจียห่วยสุด
ไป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 
มันเพิ่งเริ่มใช่ไหม
ไม่มันต้องไปหน้าหิมะผมว่าถ้าหน้าไม่หิมะไม่มีอะไร
แล้วอาหาร อาหาร
กับชอบไวน์อะครับถ้าชอบไวน์กินไปวัน7-8 ขวดแม่งถูกไปน้ำมันลม
ธรรมชาตินะนะ
แต่ว่าไวน์ไม่เอาไวน์แบบแค่นี้ก็ได้ไม่ต้องเอาไวน์ดายเรากินแบบกินแค่น้ำอะครับหวานหวานหน่อย
โรงแรมห่วยแตก
ก็เพิ่งเปิดใหม่ใช่ไหมเปิด
ถามว่าสวยไหมต้องหน้าหิมะถ้าไม่หิมะไม่
อาหารก็ไม่ดีใช่ไหมคะ
เค็มโอ้โห
เพราะว่าเขาเค็มเหมือนชีสเลยอ่ะ
ขนมปังชีสมันจะเค็มอะไรขนาด ก้อนมาอ่ะ400กินก่อนตักแค่ช้อนแรกวางเลย
เสียสุขภาพ
เค็มแบบแล้วผมเป็นไตด้วยไง
โอ
เค็ม้ไตสั่นนะครับนั้นอะไรของมันเค็มจนแบบ
ไม่น่าไปเลย
ไม่กินเลย
แล้วก็ไปเที่ยวอะไรกัน
เพราะ
ผม
เนี่ยไป
ว่าน้อง
ไม่กิน
ด้วยกัน
ชายชวนด้วยนะ
ผมไม่กินมาม่าเขาไปกินมาม่าแต่ถามว่าถ้าไปหิมะแล้วขึ้นไปไอ้โบสถ์จนยอดเขาเขากับไอ้ museum สวยแต่ถ้าเมืองเขาข้างล่างก็ผมว่างั้นงั้นนะครับ
อันนี้พี่ซื้อทัวร์
ทัวร์พอดีแฟนเขา
แล้วไปดูอะไร
ซื้อจะรู้จักเอเจนซี่อ่ะ
จอร์เจียก็ต้องไปกับทัวร์ค่ะเพราะไปเองไม่ได้
ไว้ใจได้
จอร์เจียไปเองได้ครับมีคนไปเองแต่ถ้าไปเองคือเราจะได้สะดวกตรงที่ว่าเราขึ้นไปข้างบนเนี่ยเราพักข้างบนได้แต่ถ้าทัวร์ส่วนใหญ่มันจะขึ้นแล้วลงไม่สนุก
แต่ว่ามันต้อง อ๋อ
ถ้าขึ้นแล้วลงเราได้เล่นไอ้สกีไอ้โมบิลอ่ะ
จัดถ้าจัด
เขาบอกว่าวันละ400วันละไม่ถึงพันแล้วแต่
เอาแล้วถ้า เราเทียบกับไอ้พวกยุโรปอะสวิตเซอร์แลนด์
ยุโรปสวยกว่าสวิตสวยกว่าผมไปสวิตสวยกว่า
สวยกว่า
ไม่ไปแล้ว
ถ้าไปสวิตไปพวกฮังการีไปพวกไอ้ฮอแซกก็สวย
ไม่เคยไป ค่ะจะไป
เออเออ
สวิตสวยกว่าครับ
สวยกว่าใช่ไหม
ไปแล้วนะคะเนี่ย
ถ้าชอบไวน์ไปได้วัน
ไม่ชอบด้วยค่ะ
ถ้าไม่ชอบอย่าไม่มีอะไรครับอาหารปกติผมไม่กินมาม่า4-5 ปีกินมาม่า3 มื้อ แล้วมื้อเย็นเขาไม่ได้เลี้ยงด้วยนะครับเราไปหากินเองแล้วเราไปหากิน
หากินเอง ร้านอาหารก็ไม่มี
มีแต่เราไม่รู้ว่ามันอร่อยไม่อร่อยแค่แขกพอเราสั่งมากินช้อนแรกเออก็ไม่อร่อยเราก็ต้องสั่งใหม่ผมว่าไม่โอเค
ไม่ดี กลายเป็นแต่ไปทรมาน
ใช่ครับไปเหมือนสวยวันแรกแล้ววันหลังมาทำไมวะพอเที่ยวครึ่งวันมันก็วนอยู่ในเมืองนะตอนหลังพอลงจากเขาก็ลงแต่ในเมือง
ไปให้รู้ไงคะ
ใช่ครับไปให้รู้
ว่าจะไม่ไปแล้ว
ป้าไปยังป้าไปมายัง
จอร์เจียยังกรีซยัง
เขาบอกว่าตุรกีสวยกว่าแล้วก็ไม่แน่ใจผมว่าก็น่าคล้ายๆกัน
เนี่ยอยากไป
แต่ผู้หญิงก็สวยครับ ผู้หญิงสวย
ตุรกี เหรอ
ผ
แขกขาวใช่ไหม
ู้ หญิงสวยสวยสวยจริง
พูดอย่างนี้ก็เดี๋ยวจะไปบอกไอ้แนน
ๆนั่นยังชมเลยนั่งดูนั่งยิ้มกันเออผู้หญิงเขาสวยผู้หญิงหน้าเขาสวยบอกว่า
แขกขาวเนาะ
อย่างนี้ทางเช็ค
ไอ้ทำจมูกไม่ได้กินเขาอะครับแถวนั้นจมูกโด่งทุกคน
ก็ธรรมชาติ
ทางเช็คสวยกว่า
สวยกว่า
เจ๊กสวยกว่าครับเจ๊กฮังการีนั่นแหละไปเจ้านั้นดีกว่าครับ
ไปมาหมดแล้ว
ก็งงว่าก็จะไปตุรกีผมก็งง
น่าไปตุรกีอยากไปซื้อของพวกภาพวาดจานเขา
ศิลปะเนาะศิลปะ
เขาบอกคล้ายๆกันแต่ตุรกีน่าจะได้เยอะคนเยอะกว่า เพราะในเมืองเขาก็ไม่มีอะไรครับมีแต่แบบบ้านเก่าๆสะพานแบบเขาบอกเนี่ยสะพานกระจกเขาพาเราไปดูเหมือนสะพานสาทรแล้วก็เอากระจกมาปูแค่นั้นครับผมเลยทั้งมาทำไมวะเนี่ยสะพานกระจกมัน
ทางกระจก กระจกเดี๋ยวนี้มีทุกประเทศเลยค่ะ
ใช่ครับไม่นี่แต่เขากระจกเขาเป็นหลังคา แล้วก็สร้าง museum เป็นรูปอะไรลำโพงที่ยังสร้างไม่เสร็จมันก็กลมๆเหมือนไอ้บอลลูนเนี่ยแล้วก็พาเราไปดูพามาดูทำไมวะ
แต่เดี๋ยวนี้เหมือนจีนจะทำอลังการกว่าเยอะ
แล้วบอกว่าเราไม่เสร็จ จีนสวยกว่าครับ
แต่ว่าโรงแรมสวย
ตั้งแต่ไปจีนมาจีนโอเคสุด
ที่ว่า
เดี๋ยวนี้เนาะ
ถ้าเที่ยว
โรงแรมที่ว่าโรงแรม
สวยทุก
จีน
สวย
ที่
หมู่บ้านอะไรพวกอะไรอะหลองเทียนกูไปผู้หลงเนี่ยสวยหมดครับ
คืออะไร
บ้านเก่าๆอะนะ
สวยกว่าแต่น่าต้องขยันเดิน
อยากไปอ่ะไม่มีใครไปด้วยเลย
ไปไหมมา
โรงแรม
พี่หมูไปซื้อทัวร์ไป
โรงแรมจีนโอเคครับ
แล้วที่เดินมันสวยยังไงนะคะ
สิ พี่หมูไม่
เหมือน
โรงแรม
ซื้อทัวร์ไปสิพี่หมูไปเอง
โรงแรมทุกแห่ง เก่าเก่า
อ๋อเก่า
เก่ามาก
ซื้อทัวร์
แล้วที่นอนมัน 3 ฟุต
พี่หมูต้องซื้อทัวร์ไปไง
ได้ซื้อทัวร์แล้วจะซื้อทัวร์รอบเนี้ย
ปกติ3 ฟุตครึ่งใช่ไหม พี่คิดดูไกด์ของผมมันยังบอกว่าแม่งไม่โกง
ๆไม่ได้ซื้อทัวร์
บอก เพราะมันแบบ
ทัวร์จองตั๋วเครื่องบินให้
ที่แล้วก็สุก ฝักบัวมันก็รั่วๆแล้วเราบอกโอ้โห
เพื่ออะไรเนี่ย
ซื้อทำไมทัวร์ไปเอง ไปเองได้
ไป ไปยังไงเมื่อไหร่
ไปเอง
จีนถูกครับไม่จีนตอนนี้ถูกพี่หมื่นกว่าบาทได้ทุกที่แล้ว
ต้องจัด private
ไม่หนูไม่มีเพื่อนไป
คือพี่ดินเก่ง
ไม่ก็ไปกับกลุ่มผมเนี่ยพวกพี่สมชายเนี่ยว่างมาไปกลุ่มพวกผมไป
พี่เองก็ไม่ซื้อทัวร์ไปอยู่แล้ว
ไปเอง
ไปเอง
ไม่จัด private อ่ะจัด
ไม่ไปเขาเนี่ยกลุ่มพวกเราได้พี่ไป6-7คนบางทีครับ
เขาไม่ว่างเลย
เนี่ยไปกับแฟน
เดี๋ยวว่างถ้าไปเดี๋ยวผมชวน
หนูอะพร้อมไป
พร้อมไป
หนูว่าพร้อมไป
พี่พร้อมไปแฟนผมมาพร้อมไปกับพี่ผมบอกให้ พี่บอกพรุ่งนี้ไปเขาเก็บกระเป๋าไปได้เลย
แต่ว่า ต้องจัดธุรกิจส่วนตัวใช่ไหมคะจะไปเมื่อไหร่ก็ได้ใช่ไหมคะ อ๋อนั่นสิไม่ต้องรอวันหยุด
ลูกน้องจะไล่ออกอย่างเนี้ย ล่าสุดไปพาลูกน้องไปสี่คนแม่งยังกระจับกันมันไม่เคยนั่งเครื่องมันไม่เคยไปเมืองนอกชิบหายแล้ว แล้วดันพามไปอะไรนะไปไอ้ดิสนีย์ แม่งซิมมันก็ยังไม่ซื้อบอกแล้วมึงหลงกูจะหามึงเจอได้ยังไงวะเนี่ย
เขาไม่รู้เรื่องเหรอคะ
คือเขาอยู่กับเรา20 ปีแล้วก็เออสงสารนะเด็กต่างจังหวัดเอาวะ
อ๋อพาไปดิสนีย์เหรอคะ
เคยบอกว่าจะพามันไปเที่ยวเมืองนอกไม่เคยนั่งเครื่องพี่นั่งเครื่องน่ากลัวไหมเออกูพามึงนั่งเครื่องแล้วไปเมืองนอกพี่หนูไม่ซื้อซิมแล้วถ้ามึงหลงมึงติดต่อได้ยังไงวะนั่นคือบอกเออแต่ละอย่างเราไปเที่ยวไปก็ต้องห่วงเขาไปเที่ยวก็ต้องห่วงเขาบอก
ไม่เป็นไรทำบุญไง
ไม่แต่เขาไม่รู้เคยบอกเขา ผมบอกลูกน้องผมอะผมย้ายมีรถมีบ้านเขา
ก็พาไปดิสนีย์
หลงนะมันนั่งรอตรงนู้นนั่งหลับตรงนี้
สี่คน ไม่ผมก็บอกไงถ้าหลงก็มาตรงนี้ก็เลยไปจ้างไกด์ไม่พี่ไปกับทัวร์มันคิดหัวละ5,000ถ้าไปเองมันซื้อตั๋วตกประมาณ3,000กว่าจ้างมัน3,000กว่า หกคนเท่ากับ30,000จ้างมันหกคนเท่ากับ24,000ถูกกว่าอีก6,000ได้ค่าอาหารมื้อเช้ามื้อเที่ยงไง ไอเราก็คิดว่าเออวันนี้ชิวๆวันหนึ่งไม่หนาวนะ
ลองดูลองก่อน
ได้หัวเดียวโอ้โหใส่แต่ Heattech ไม่ใส่รองจอน
ไม่
แม่งยืนรอเครื่องเล่นละชั่วโมงกว่าโอ้โหหนาวเข้าข้อเลยอะ
ไม่ดูฟิต หนาวค่ะเซี่ยงไฮ้หนาว
ความหนาวของจีนมันไม่มันหนาวไม่เหมือนที่อื่น
ไม่เราก็นั้นเอาแล้วกลับจากจอร์เจีย-1ก็สบายสบายไม่ต้องใส่รองจอนใส่
มันหนาวเยือก
Heattech อย่างเดียว
ไม่เหมือนกัน
แม่งอ่ะเขาบอกเลขตัวเดียวแล้ววันนั้นดันหิมะตกตอนเช้าเลยอ้าว
หนาวตาย
ซวยทีนี้มันหนาวฉ่ำมันไม่หนาวแห้งนะพี่หนาวเย็นแบบเรายืนเฉยๆแม่งชั่วโมงขึ้นมันหนาวแล้วเข้าเฮ้ยทำไมข้อเราเริ่มเจ็บ
มันหนาวเยือก
ของหล่นพี่เก็บไม่ลงหลังแข็งเหมือนเลือดมันแข็งโอ้โหแบบปวดแบบ
เข้าใจหนูเคยไปหนาวเยือกอะ
แล้วเนี่ยเขาบอกว่าจะ อะไรนะเทียเธอเตรียมตัวไว้เลยนะทั้งรองจอนที่อะไรเขาบอกติดลบประมาณอย่า30กูไม่ไปเลยมั้งวะเนี่ย
มันไปทรมานร่างกายเลยอะ
เออ พี่วสินยังบอกยาเอ้ยมึงดูสังขารผมมาดูสังขารแต่มันไม่ดูสังขาร
ซื้อไอ้นั่นไปเดี๋ยวพี่ไอ้ถุงร้อนๆอ่ะ
คือก็ไม่ไหวพี่จะ
เหรอ
ไม่มันอยู่ถ้าเราไปเที่ยวเราได้ขึ้นรถเราได้เข้าห้างเราได้ไปโน่นไปนี่แต่ถ้าเขาทิ้งเราทั้งวันอยู่กลางแจ้งเนี่ยโอ้โหแบบ
ใส่ฟีตัวหนึ่งค่ะ
ไม่ตอนนี้ก็คือ
ไม่แต่แบบ
ใส่ฮีเทค
ใส่
อ้าว
แล้วก็ใส่ฟี
ใส่
มีความรู้สึกว่า
ตัวหนึ่งค่ะ
ผมใส่เสื้อยืดใส่สวัสดีค่ะ
มีความรู้สึกว่าพอเรา
ใส่ Heattech แล้วก็ใส่รองจอนแล้วก็ใส่
แล้วก็ฟี
ปี
เสื้อกันหนาวอีกสอง
ฟีนะฟีนะสำคัญ
แล้วก็ขนเป็ดขนอ่างขนอะไร
นะ
ไม่ถ้า
ว่าไปตาม
มันอยู่กลางแจ้งมันไม่ไหวไงครับเราไม่มีที่หลบ
ยังไงก็ไม่ไหว
แต่ถ้าเราไปเที่ยวทัวร์เราได้ขึ้นรถมันเปิดฮีตเตอร์มันลงนู่นลงนี่ แต่ถ้าที่เที่ยวมาถ้าผมชอบนะจีนกับญี่ปุ่นพอแล้วที่อื่นไม่ไปแฟนบอกจะไปบอกไม่ไปผมไม่ไปแล้ว
ถ้าไปอยู่กลางแจ้งนานๆเออญี่ปุ่น
เหมือนเราอายุมากขึ้นอ่ะไอ้ความหนาว
ญี่ปุ่น
มันจะสบายสบาย
มันทนไม่ได้
ใช่ใช่
เนอะ
มันเหมือนความเคยชินที่เราสะสมอะครับ
สู้ไม่ไหว หนุ่มๆสาวๆเขาไปได้
ก็แฟนผมนอนห้องเขานอน22เปิดพัดลมของผม27
โอ้ 27ร้อนนะพี่
แฟนอ่อนกว่าเหรอคะ
ไม่ร้อน
แฟนอ่อนกว่า
อะไรนะครับ
อ่อนกว่า
อ่อนกว่าผม50 กว่าผมอ่อนกว่า3
50กว่า
ไม่แต่เขาชอบของเขาแบบนั้น
ชอบเที่ยว ชอบกิน แสดงว่าแฟนแข็งแรง
มีทะเลาะกันเพราะเที่ยวนี่แหละบอกไปแล้วคุณไม่ไปแล้วขอสุดท้าย เย็นสุดนี่แหละเคยติด-19แล้วติด-11ที่เขาบอกว่าคนไปเที่ยวบอกที่เพิ่งไปมาเดือนที่แล้วติด-30บอกโอ้โห
ไม่ไหวทรมาน
-17แล้วก็ยังหนาว
พี่เบิร์ดก็บอกว่าหนาวหนาวไม่ไหวแล้ว
มันเหมือนพ
ซื้อทัวร์ไปคนเดียวสบาย
อเย็นเย็นเข้าหา
ไปคนเดียว
มัน
เพื่อนผมไม่ต้องไปคนเดียวตอนเนี้ย
จริงเหรอ
เออซื้อทัวร์ก็ไปคน
ไม่ มันต้องทำการบ้านถ้าเราไปคนเดียวเราจะไปไหนไปไหนอะไรเงี้ยแล้วมันไม่สนุกผมว่ามันเหงา
ไม่ต้องซื้อทัวร์คนเดียวก็ไปได้เนี่ยก็ไปเจอเพื่อนในทัวร์นั่นแหละ
ไม่ซื้อทัวร์ไปคนเดียว
มันเหงาอะครับ
อุ้ยถ้าหนูไปปิ๊งปิ๊งลำบากเลยนะ
อันนั้นอะสบายเลยครับได้เที่ยวอันนั้นสบาย
ไปเลย ไปเลยกลับมาก็เหมือนเดิมอย่าให้พี่เบิร์ดรู้
อันนั้นสบายครับ
กลับมาอย่าให้พี่เบิร์ดรู้นะ
เคย
ไปทัวร์แล้ว
ไปสองคนก็สนุกพี่
ก็เนี่ยจะไปสองคนน่ะลองแล้วก็สงสารเขาบอกว่า
แล้วผมไปเจอใครรู้ป่ะพี่เที่ยวไปเที่ยวมาไม่นิสัยเหมือนแน่แฟนเขาก็ไปเจอ
ไปทัวร์จีนนะก็ไปสิ ไม่รู้สักนิด
มา
ไปยังไงวะกลั
วาง
พี่ผมถาม
บมาสองวัน
เอาเงินก่อนเอาเงินก่อน
พอวันสุดท้ายอะ เป็นรองผู้บังคับการกองตรวจการนี่แหละสุวัสดิ์อะไรนะสุวัสดิ์แสงนุ่มบอกอ๋อ
มีเพื่อนชวนไปชิงตังเนี่ยในแก๊งนั้นน่ะ แก๊งนั้นน่ะแก๊งที่เนี่ย10 กว่าคนน่ะ
เป็น
อ้าว
ยิกยิกยิกอยู่เนี่ยไปชิง
อะไรนะหัวหน้าคุณ
เฮียหมูพอแล้วเหรอ
ตัง
พอแล้วครับพี่
ไป
ไม่ได้เจอเฮียหมูเลย
เป็น คดี
แหม
ไอคอนของยังไงบอกพี่ไอคอนอ๋อผมนี่ตอนนี้คนให้เสียใจบอกไม่น่าไม่ยอมบอก
อย่าพูด แหม แหม อย่าพูด ตีกันสาวๆได้ไง
ผมชอบมากไอ้ห่า
ชอบอะไร
ถามกูได้เป็นไรเปล่าลากกูได้ต้นผมแย่เลย
มันลากเขาเสร็จแล้วพี่เป็นไรเปล่า
ใช่
ไอ้ใหญ่
โอ้ไม่ไหวเว้ย
ลาก เฮ้ยเฮียก็หนีมานอกก่อนไอ้ใหญ่ก็ตีมาไม่ถึงมือนี่ก็สู้ตาย
มันตีออก ยังไม่ยอมปล่อย
แล้วมานั่งหน้าที่เฮียเป็นไรเปล่าโอ้ยเฮียเป็นไรเปล่ามึงลากเขาขนาดนี้กูเขาถามเป็นไรเปล่า
เอาไม้แตกฟาดมันเลย
เอาไว้จับเป็นไรเปล่า
พี่ เฟี้ยงไม้ใส่เลยเขาหลัง
โอ้โคตรขำเลยว่ะ
ผมรักไอ้โชคไอ้พี่ตีไอ้โชคตีออก
วิ่งมานอกยังตีให้
เออ
แม่งก็ยังตีไอ้โชคตีออกก็ยังตี
วิ่งมานอกกอดแม่งก็ตีไม้
เอ้ยนั่นแหละ นี่อันนี้ก็เหมือนกัน
เมื่อก่อนผมก็เป็นแบบใหญ่
คู่ผม
ยกออกผมตีหมดส่งให้ถึงมือ
ไอ้โชคลูกโยเนกอะ เขาตีไม่ไหวแล้วเขาตีออกนี่วิ่งเข้าไปช้อนตีให้เขาใหม่
ตีเขา
บอกพี่ออกออกกูก็ตีบอกโอ้โห
ไล่ออกนอกสนาม
โอ้สุดยอดเลย
ตีจนเขายอมนอนนะ
รักแปดคนสุดยอด
โหดโหด
นิสัยไม่ดี
นิสัยไม่ดี
แกล้งชอบแกล้งเขา
ใส่เขาเรียกว่าบ้าพลัง
ที่คู่กันในทีมนะเกือบ30 ปีไม่เคยมีใครเชียร์คู่นี้มีแต่เชียร์ฝั่งตรงข้าม
เหรอมีแต่คนเป็นคู่อริด้วยไง
มีแต่คนหมั่นไส้
ศัตรูเยอะดิศัตรูเยอะ
นี่พอ60แล้วหนูไม่ออกเลยเหรอ
ที่ตีเมืองการจำได้ไหมที่ตีกับหนุ่ม
กว่าแล้ว
แล้วนึกว่า50มันอ้วนน้องอ่ะ
ก็ผมอะไม่อ้วนเท่าไหร่นึกว่า80สิ
ไอ้สมพลเนี่ย80ไอ้สมพลพี่
ผมสาเรียกเขานางเอกแล้วนะ
นางเอก
แล้วพูดไม่ดีเดี๋ยวต่อเรือ
เต๋าสมชาย
เออ
ผมใจเข็มจัด
ใช่ค่ะ
นี่นักมีเลีย
ไม่เสีย จริงๆนะคิดว่าเขาแบบ50ต้น
เขาภรรยาเขาบำรุงไม่ดี
นะคะพาไปเที่ยวเมืองนอกบ่อย
อ้าว เอาภรรยาก็จองตั๋วเขาถึงเวลา
จ่ายตังค์อย่างเดียว
ไม่จ่ายด้วยที่กระเป๋าไม่จ่าย
ถึงเวลาจ่ายกระเป๋าอย่างเดียว
พี่เมื่อคืนเพิ่งทะเลาะกันด้วย มันจะเล่นทองเล่นผู้หญิงมันว่าเธอไม่ซื้อ
ไม่ตอนนี้เหรอ
ขี้เกียจ ตอนนี้ แล้วเขาบอกว่าไงล่ะอนาคตเราขายสัก5 บาทได้สัก3-4 แสนเราก็ใช้ปีหนึ่งไม่หมดผมสะกิดมึงแน่ใจนะ กูให้มึง 500,000เลยปีหนึ่งมันบอกว่าอะไรรู้ป่ะก็แค่คนละ300,000ตอนนี้ยังหาได้อยู่ไอ้ชิบหาย
น่ากลัวเท่าไหร่
วันนี้ก็อยู่2,000 กว่าบาท
ใช่
ใช่มันเริ่ม
พี่
มันน่ากลัว
พี่ผมว่าตอนเนี้ยซื้อได้แล้วปล่อยตอนหลังตรุษจีนแล้วไม่ต้องหันหลังมองมาเลย
น่ากลัว รถไฟเหาะไปสิ
ไม่รู้มันจะไปแค่ไหนแล้วมันจะจริงอีก
เขาบอกไปผมว่าไปเกิน 8แต่ว่าควบลงเหลือ6แน่นอน6
มันจริงน่ากลัวมาก
ใช่ใช่
กว่า
มันจริงน่ากลัวมากเลย
เฉพาะก่อนตรุษจีนน่ะยังไงก็เอา
จริง
มันมีจุดที่เคยลงมาน่ากลัว
ได้ ก่อนตรุษจีนเอาได้แต่หลังตรุษจีนไม่น่าเล่น
น่าหรอก เอาก็สีตังค์ให้มา
ยังไม่เก็บ
ไม่กล้าเข้าอ่ะ
ไม่พี่สั้นๆอ่ะสั้นๆอย่างนี้เลยเอานิดนิดนิดหากรุบกริบ
เอาออก
วันสองวันเงี้ย
ไม่ภายในวันเลย
ยาว
วัน
พี่ภายใน
ฮะ
ขึ้นมาทิ้งเลย
วันเลย เล็ง
สองแล้วผมอ่ะ
5 ชั่วโมงภายในวันเอากรุบกริบมา10,000 กว่าบาทได้แน่นอน
เท่าไหร่อ่ะเข้าต้องเข้า
ผมลงไปสองรอบแล้วเจอแต่อ่อน
เข้าและโทร ตีที่อ่อนๆ
โอ้วันนี้ค่ะ
พี่หมูสวัสดีครับ
อันนี้
ไม่ผมเห็นมีคนบอกว่าจะเลี้ยงหมูกระทะแม่งผมเพิ่งตื่นปุ๊บผมกดบวกเลยอ่ะ เออใครอ่ะ
โอ้ทันทีเลย
อันนี้ดูบอกแล้วเนี่ย
ใครอ่ะ เดี๋ยวหนูออกจากกลุ่มแป๊บนะ
เออ
ก็เป็น103 มื้อเลย
เออเฮ้ยไอแมนเว้ยเขาโพสต์เนี่ยเขาบอกว่า มีคนจีนเนี่ยจะไปเรียนที่โรงเรียนเขาช่วยบอกเขาหน่อยว่าเขาภาษาไม่ดีหรือว่าร่างกายไม่ดี
อ่า อ่า
มันก็ไปคุยกับเขา take care เขามันบอกพอคุยจีนได้มันก็คุยเขาบอกไม่เขาจะมาหาเจ้าของคอร์ดก็คือคนนี้ลูกพี่แมนสมัยผมอะแล้วแมนก็บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวมันจัดการให้มันคุยได้เขาก็สงสัยเขาบอกว่าไปเรียกมาสิมันก็บอกว่ามันเขาบอกว่าเขาก็ไม่เชื่อเขาจะเรียนกับไอแมนมันบอกว่า
มันตัวใหญ่มากเลยนี่แมนตอนหลังอ่ะ
ก็มันก็บอกว่าช่วยถามช่วยตอบมันทีว่ามันภาษาไม่ดีหรือว่าร่างกายมันสื่อภาษาไม่ดี กำลังจะแซวบอกไอ้เหี้ยมึงอะอย่างอ้วนอย่างกับหมูเขาจำมึงไม่ได้
ขึ้นมาต้องมี20 โล
20 กว่าพี่ โอ้โหอ้วนมาก
ตัวใหญ่มากตัวบึกเลยตัวแบบอึกเลย
จะไม่มีเขา
ใหญ่กว่านี้ แล้วเดินมันเดินอย่างนี้เลยอ่ะแม่งเดินไปแม่งตีห่างตัวมันไม่ตีแล้วว่าตอนนี้มันเขี่ยแบบ
ไม่ทำไมคนปล่อย
ไม่ได้ปล่อยหรอกมันคนมันสบายใจมีครอบครัวไง
เอ้า เขาเลิกแล้วนี่แ
พอเลิกแล้ว
ล้วเขาทีมชาติเขาก็เลิกตีเขาไม่ต้องฟิตขนาดนั้นไง เวลาฟิตร่างกายมันต้องอดอาหารไง
หมายถึงว่าเขาก็ไม่ได้สอนอะไรด้วยใช่ไหมคะแค่แบบ
เขาไม่พอแต่มันมีคนช่วยสอนให้แล้ว พวกไอ้เนมอ่ะก็ไปปล่อยพี่ไอ้เนมไปปล่อยด้วยไอ้เนมท้องนั่นน่ะไอ้เนมไปช่วยใช่ไอ้เนมไปสอนเด็กกับผู้หญิง
เหรอ อ๋อ อืม
ด้วยสิ่ง
ใช้ได้
ตายเองเยอะไงพี่แล้วมันไปแข่งมันไปได้รองแชมป์ที่อะไรอาวุโสมาสเตอร์ใน40กว่า40สวัสดีครับ
ครับ
พี่เบาๆ พี่เบาๆพี่เบาๆเฮ้ยพี่เดี๋ยวนี้มันมีเกมอะไรไอ้ไม้แบตตีในคอร์ตทรายอ่ะ
เอาเล่นไป
ที่แบตในคอร์ตทรายอ่ะ มาอะไรมาใหม่แล้วกีฬาผมมาเล่นบนชายหาดอ่ะ มีด้วยเหรอแบตในคอร์ตทรายนะมี หรือมาเริ่มมาแข่งกันแล้วบอกนั่น
แบตเหรอแบต
แบตตีบนสนามทราย ไอ้พวกพุ่งได้ขาแข็งแรงได้เปรียบ ไอ้พวกเราแม่งกว่าจะยกถอย
บนสนามสายยิ่งเหนื่อยกว่าสนามธรรมดาอีกนะ
เหนื่อยพี่ใช่
ไม่มีใครลงผมลงไม่ได้นะสาวๆเนี่ย
โอ้โหเมื่อกี้แม่งปากผมเลย ไม่พี่วิ่งไปหลายวันก็หายพี่ผม ตาผมไม่ชินบ้านผมตวัดผมมามันเป็นอะไรวะทำไม
ต้องปรับให้ได้
ไม่ตกไม่อะไร
ต้อง
น้องเขา
ไม่ใช่มองไม่เห็นนะพี่ไม่มีแรงนะพี่
โอ้ย
ตีไม่มีแรง
แต่อย่างยะตีรอบสองเมื่อกี้
นาน
เป็นรองตรงข้ามหน้าไม้อยู่ทั้งคู่
ใช่
ก็หลานคุณหมูคนหนึ่ง หลานคุณหมูคนหนึ่งแล้วก็อยู่พี่หนึ่งตัวหน้าไม้ดีๆ
ไม่ตีข้างแต่ครั้งเขายังตีความตรงข้ามผมไม่ได้แปลกแต่ผมก็ชอบนะ
อ่า ต้อง
ชอบตบ ไม่เขาชอบหลอกวางหลอกวาง
ไม่หน้าไม้ก็
หน้าไม้เขาดีเขาหลอกดี
แบบคุณน่ะพวกประเภท
ไอ้แบบอยู่แล้วก็เอ๊ะอยู่แล้วเอ๊ะแต่ว่าไม่มีอะไร
ยึกยักยึกยักยึกยักเนี่ย พวกยึกยักยึกยักเนี่ยโชคลำคาญ
โอเกมเนี่ยแพ้ขาดเกมหลังผมไม่บอกผู้ขาอยาก overhead นะให้เขาตัด jab overhead ให้เขาตัดแล้วผมตบหน้าเองแล้วก็จริงๆเขาไม่ save เลยเขาตัดกระหลอกหน้าไม้ล่างหน้าไม้ดี
หลานคุณหมูอย่าให้เข้ามือเข้ามือ
อยู่จังหวะสอง แล้วตบหนัก เขาตบหนัก
ต้องให้มันวิ่งมันวิ่งแล้วมันตาย
ใช่พอวิ่งแล้วมันตายเองแต่ถ้าเข้ามือก็ตบหนักนี้นะ เหมือนย้ายเข้ามือ
เพราะว่า
ที่ย้ายเข้ามือถ้าเข้ามือหลอกที่หาย
เพราะหลานคุณหมูนี่เข่าพังไปหลายรอบแล้วเข่าเขา หลายรอบแล้ว เอ้า เอ้าต้าลงผมก็มีเหรอ
น้องเขายังน้อง
เดี๋ยวผมลงให้ก็ได้
น่าจะ
ตาไม่ลงไปเลยครับ ตอนนี้เหรอ
นี่ไงเอาคู่นี้เลยไหมนี่เดี๋ยวปาระยะเดี๋ยว
นู่นไปนู่น เดี๋ยวไม่ต้องหามือที่ถึงจะลงไปให้เขา
เไอ้ปลาดีอ่ะเกี่ยว
สองคนใช่ไหม
เราดีอ่ะเวทเสียหลักผ่านแบ็คแฮนด์เสียหลักเกี่ยวผ่าน
ตีตรงนี้นะ ตีอะไร
ไม่เป็นไรที่ให้มันตีเออมันไม่ตายเอง
เฮ้ยเอาลุงน้อยมาดิ ตีกับน้องเขาเบาๆเดี๋ยวหาคนหนึ่ง
ใช่ ปกติมันไม่ได้ตี
ไม่เดี๋ยวพี่เขาเล่น นะ น้องเขาลงนู่น
ว่าคิดว่าวันนี้เฮียยะจะมา
เนี่ย
เรื่องอะไร
พี่จับคู่ยังพี่ พี่แมวรองเท้ามาใส่เอามาใส่ได้แล้วพี่อย่าไปกังวลมากพี่อย่าไปกังวล ไอ้พี่